ครับสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการปล่อยตัวนะครับมีเพื่อนท่านหนึ่งคอมเมนต์มานะครับอยากรู้เรื่องของการปล่อยตัวนะครับนะ สำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์มานะครับผมก็จะทยอยนะครับทำคลิปนะครับไปเรื่อยๆนะครับนะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับการปล่อยตัวเนี่ยผม ในความคิดผมนะผมแบ่งออกเป็น3อย่างนะครับนะหนึ่งก็คือนะครับ ปล่อยตัวนะครับ จากการประกันตัวนะประกันตัวออกมาสู้คดี2ปล่อยตัว ครบกำหนดนะครับนะหรือภาษาเรือนจำเขาเรียกว่าชนป้ายนะครับ3ปล่อยตัวในนะครับ วาระสำคัญนะครับการได้รับอภัยการ ได้รับ พระราชทานนะครับอภัยโทษนะอันนี้มีอยู่3อย่างนะครับที่ผมแบ่งนะครับปล่อยตัว โดยการประกันตัวนะครับการประกันตัวเนี่ยเราประกันตัวได้ตลอดนะครับเพื่อนๆอาจจะถามว่าต้องรอออกศาลไหมนะต้องรอนะครับมาฟังคำพิพากษามาต่อสู้คดีมาขึ้นศาลไหมไม่ต้องนะครับนะเพื่อนๆสามารถยื่นประกันได้ตลอดสมมุติว่านะครับเราโดนจับคดียาเสพติด200 เม็ดนะครับนะ วันนี้ไปส่งศาลนะครับโดนจับไปส่งไปที่สถานีตำรวจปุ๊บนะครับเขาก็สอบปากคำทำสำนวนปุ๊บนะครับนำเรื่องไปส่งศาลเพื่อฟ้องนะครับนะ เราเป็นญาติเป็นแฟน นะเป็นพ่อเป็นแม่ก็แล้วแต่นะครับนะ เราไปที่ศาลปุ๊บนะเราก็ไปติดต่อที่ศาลนะครับนะขอประกันตัวนะครับศาลเขาก็จะแจ้งหลักทรัพย์มานะครับว่าเราต้องใช้เงินเท่าไหร่เพื่อประกันตัวสมมุติว่าวันนี้เราไปติดต่อปุ๊บเขาบอกว่าหาเงินมา 200,000ต้องใช้หลักทรัพย์ประกันตัว 200,000 ปรากฏว่าเราไม่มีเงินปุ๊บนะครับ ญาติเราเนี่ยก็จะถูกส่งเข้าไปในเรือนจำพอถูกส่งเข้าไปในเรือนจำปุ๊บ นะครับนะ ถามว่าเราเนี่ย มีเวลากำหนดไหมว่าต้องประกันตัว ภายใน2วัน3วัน4วันไม่ครับนะไม่มีเวลากำหนดนะครับเราพร้อมเมื่อไหร่เราก็ไปยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวที่ศาลได้เลยนะครับนะจนกว่าคดีจะสิ้นสุดนั่นแหละนะครับนะจนกว่าคดีจะสิ้นสุดนั่นก็คือจนกว่าเขาจะตัดสินนั่นแหละนะครับนะ ส่วนมากคดียาเสพติดนะครับก็จะใช้เวลาประมาณ7ฝากนะครับนะคดีที่เป็นคดีจำหน่ายนะครับนะประมาณ7ฝากก็ประมาณ ฝากละ12วันนะครับ7ฝากก็คูณไปนะครับประมาณ80 7 72เป็น84ประมาณ84วันก็ใช้เวลาเกือบ3เดือนนะครับในระยะเวลา3เดือนเนี่ยนะครับเกือบ3เดือนเนี่ยเพื่อนๆสามารถประกันตัวได้ตลอดนะครับนะ ไปพร้อมตอนไหนก็ไปยื่นหลักทรัพย์ประกันได้เลยนะครับนะ เวลาเรายื่นหลักทรัพย์ประกันตัวไปปั๊บนะครับนะ เขาก็จะมีหนังสือปล่อยตัวนะครับถ้าหากศาลอนุมัติให้ประกันปุ๊บนะครับเขาจะมีหนังสือปล่อยตัวนะครับหนังสือปล่อยตัวเนี่ย จะ ไปถึงเรือนจำตอนไหนครับ ตอนที่มีคนออกศาลคือในเรือนจำเนี่ยมันมีคนออกศาลทุกวันอยู่แล้วนะครับนะยกเว้นวันหยุดราชการแค่นั้นเองนะครับนะวันเสาร์อาทิตย์ทุกวันนี้รู้สึกว่า ศาลจะเปิดครึ่งวันด้วยนะถ้าเป็นวันหยุดราชการนะครับหรือว่าวันเสาร์อาทิตย์เราสามารถไปติดต่อได้นะครับซึ่งตรงนี้ผมยังไม่รู้รายละเอียดนะผมเห็นว่าวันอาทิตย์เนี่ยศาลเปิดครึ่งวันด้วยนะเห็นเขาประกันตัวอยู่นะครับนะที่ออกข่าวกันนะครับนะ ดังนั้นนะครับ เราก็สามารถไปยื่นที่ศาลได้เลยนะครับว่า อันนี้ผมไม่รู้ว่าไอ้เปิดครึ่งวันเนี่ยเฉพาะคดีทางการเมืองหรือว่าเป็นคดีทั่วๆไปด้วยนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับนะลองไปติดต่อที่ศาลดูนะครับหรือว่าโทรไปสอบถามได้อันนี้คือข้อมูลผมไม่แน่ใจแต่เราสามารถประกันตัวได้ตลอดนะครับถ้าศาลเปิดบอกอย่างนี้ดีกว่าถ้าศาลเปิดทำการคือเราประกันได้เลยเมื่อประกันปุ๊บนะครับหนังสือเนี่ยมันจะมีหนังสือนะครับนะ เอกสารไปกับรถที่ออกมานะครับรถที่ออกมา ศาลนั่นแหละนะที่พานักโทษออกมาศาลนะครับนะเขาก็จะเอาหนังสือนี้ไปที่เรือนจำนะครับนะเรือนจำเขาจะปล่อยตัวเรานะครับนะตอน เย็นนะครับนะ ถ้าเราได้รับการประกันตัวเนี่ยเรือนจำเขาจะปล่อยตัวประมาณ มืดแล้วนะครับนะพูดง่ายๆก็คือปล่อยตัวบนขังนะครับนะเขาไม่ปล่อยตัวในแดนนะครับนะเวลานักโทษสมมุติว่าเราไปยื่นประกันตัววันนี้นะครับปุ๊บ ถ้าเราจะไปรอญาติรอแฟนรอพี่รอ คนรักของเราเนี่ยนะครับออกจากเรือนจำเนี่ยเราต้องไปรอประมาณ4 โมงเย็นเนี่ยไปนั่งรอนะครับ หลังจากนั้นเวลานักโทษขึ้นไปใน นะครับ เรือนนอนพอนักโทษขึ้นไปในเรือนนอนปุ๊บนะครับประมาณ ทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มเนี่ยเขาจะประกาศนะครับนะ ประกาศปล่อยตัวนะครับนะใครที่มีญาติมาประกันตัว นะครับหรือว่าในกรณีที่เราติดอยู่ใน นะครับ กักขังนะติดอยู่ในกรณีที่เราติดอยู่ในกักขังสมมุติว่าเรานะครับศาลสั่งตัดสินจำคุก1 ปีปรับเป็นเงิน 200,000 บาท เราติดในแดนไปแล้ว1 ปีนะครับเราขึ้นไปกักขังนะครับแล้วญาติไปจ่ายค่าปรับให้ปุ๊บ เขาก็ปล่อยพร้อมกันเหมือนกันนะครับนะในกรณีที่เราติดอยู่ในกักขังเขาต้องรอเอกสารจากเรือนจำไปนะครับแล้วก็ รอจนปิดแดนนะครับเมื่อปิดแดนปุ๊บนะครับ เราก็จะถูกปล่อยตัวมานะครับช่วงมืดๆนะครับนะนี่ก็คือการ ปล่อยโดยการประกันตัวนะครับนะอันนี้เพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าเอ้ย เวลาเราไปยื่นประกันตัวญาติ พ่อแม่พี่น้องแฟนเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเขาจะปล่อยตอนเย็นนะครับนี่ก็คือลักษณะที่1ลักษณะที่2ก็คือปล่อยชนป้ายนะครับปล่อยชนป้ายนะ คือนักโทษเนี่ยเวลาเราถูกตัดสินไปแล้วนะครับสมมุติถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา1ปีนะครับแล้วปรากฏว่าปีนั้นไม่มีอภัยเลยนะครับนะทุกๆเดือนเนี่ยนะครับเขาจะมีนะครับ เอกสารนะครับเป็นกระดาษมาแปะนะครับ มาแปะบอกเลยว่า เรามีกำหนดพ้นโทษตอนไหนนะครับนะดังนั้นคนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยจะรู้นะครับนะมันจะมีเอกสารมาแปะในแดนเลยว่านะครับรายชื่อนักโทษเนี่ยนะครับ กี่คนกี่คนเนี่ยที่ตัดสินแล้วนะ คำว่านักโทษที่ตัดสินแล้วนั่นก็คือคุณไม่สู้คดีนะครับแล้วก็มีใบแดงตกไปใบแดงเนี่ยมันจะเป็นเอกสารนะครับเอกสารสิ้นสุดนะสิ้นสุดการดำเนินคดีนะครับนะเป็นเอกสารรองรับว่ารองรับคำตัดสินนะสมมุติเราไม่ยื่นอุทธรณ์นะหรือว่าเราสู้ไปถึงอุทธรณ์แต่เราไม่ยื่นฎีกานะครับมันจะต้องใช้เวลาประมาณ1เดือนนะครับใบแดงเนี่ยสำคัญนะครับในกรณีที่เราสู้คดีอยู่นะหรือว่ายังไม่มีใบแดงตกไปเนี่ยนะครับนะเวลามีอภัยเนี่ยเราไม่ได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจนะครับสมมุติว่า ศาลตัดสินจำคุกเรา6เดือนปุ๊บนะครับเรารอใบแดงนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าใบแดงนะคือมันเป็นเอกสารที่ใช้ในการยืนยันว่าคดีสิ้นสุดแล้วนะครับมันต้องใช้เวลาประมาณ1เดือนนะครับถามว่าทำไมต้องใช้เวลา1เดือนเพราะว่านะครับ ทางกฎหมายเนี่ยเขามีเวลาให้กับจำเลยยื่นอุทธรณ์ภายใน1เดือนนะครับยื่นฎีกาภายใน1เดือนนะครับถ้าเราไม่ยื่นอุทธรณ์ไม่ยื่นฎีกาสมมติศาลชั้นต้นตัดสินมาปุ๊บเราไม่ยื่นอุทธรณ์ไม่ยื่นฎีกาภายใน1เดือนปุ๊บนะครับเขาก็จะออกเอกสารนะครับสิ้นสุดคดีนะครับเมื่อมีเอกสารสิ้นสุดคดีปุ๊บนะครับนั่นเท่ากับว่า นะครับเราไม่มีสิทธิ์ต่อสู้ทางคดีแล้วเราจำนนหรือว่าเราจำยอมต่อโทษที่เขาตัดสิน นี่คือหลักการโดยทั่วๆไปนะครับนะสมมุติว่าเขาตัดสินเรา6เดือนปุ๊บเราไม่ต่อสู้คดีเราต้องใช้เวลาประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเราจะไปยื่นอุทธรณ์วันไหนนะครับดังนั้นเขาก็จะปล่อยเวลาไปพอครบ1เดือนปุ๊บนะครับนะ ตามเวลาที่กฎหมายกำหนดปุ๊บเราไม่ไปยื่นนะครับเขาก็จะออกใบแดงนะครับในเรือนจำเขาเรียกใบแดงนะครับแต่ ใน ถ้าแบบพูดแบบเพื่อนๆเข้าใจง่ายๆก็คือมันเป็นเอกสารยืนยันนะครับว่าเราสิ้นสุดนะครับคดีเป็นอันสิ้นสุดพูดแบบนี้เพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับคดีเป็นอันสิ้นสุดเมื่อเรามีใบแดงตกไปปุ๊บมันจะมี กำหนดปล่อยเราเลยนะครับว่าเรามีโทษ6เดือนนะครับเราจะไปสิ้นสุดนะครับการคุมขังหรือว่าถูกจองจำอยู่ในเรือนจำเนี่ยวันที่เท่าไหร่นะครับพูดง่ายๆก็คือมีป้ายเขาเรียกว่ามีป้ายนะครับในเรือนจำก็คือมีป้ายบอกเลยว่า เราจะพ้นโทษวันที่1กุมภาพ้นโทษวันที่นะครับ 10 มิถุนา20 กรกฎาก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่โทษเรามากเราน้อยนะครับนะลักษณะของการชนป้ายนะครับก็คือเราไม่ได้ รับการอภัยหรือว่าเราติดตามจำนวนที่ นะครับเราถูกศาลสั่งจำคุกปุ๊บนะครับ การปล่อยตัวในลักษณะนี้นะครับเขาจะปล่อยกลางวันนะครับประมาณ 8-9 โมงเช้านะครับนะประมาณ 8-9 โมงเช้าเนี่ยสมมุติว่า คือคนในเรือนจำเนี่ยจะรู้นะครับนะว่าเราจะออกวันไหนนะครับเราก็เขียนจดหมายมาบอกญาตินะครับนะสมมุติว่า เรามีญาติมีพี่มีน้องปุ๊บอ๋อพี่วันนี้ไปรับผมด้วยนะผมจะปล่อยตัววันที่5 กันยาสมมุตินะครับหรือว่า เขียนจดหมายมาบอกแฟนนะครับว่าตัวเอง มารับเราด้วยนะวันที่ 30 มิถุนาเราปล่อยตัวนะครับลักษณะแบบนี้เพื่อนๆไปรอแต่เช้าได้เลยนะครับนะในลักษณะของการชนป้ายนะครับเพื่อนๆก็ไปรอแต่เช้าได้เลยนะครับ ทีนี้ถามว่าเวลาปล่อยตัวเนี่ยบางคนใส่กางเกงขายาวบางคนใส่กางเกง นะครับ ยีนบางคนใส่เสื้อแขนยาวบางคนใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้รองเท้าอะไรอย่างนี้นะครับนะ ลักษณะแบบนี้เขาเอามาจากไหนครับเราสามารถเอาไปฝากได้นะครับนะเอาไปให้เจ้าหน้าที่นะครับนะเวลาเราไปเยี่ยมนะครับบอกว่า เอาเสื้อผ้านะครับนะติดต่อ นะครับบอกเจ้าหน้าที่ว่าเราเอาเสื้อผ้ามาให้ ญาติที่กำลังจะปล่อยตัวเดือนหน้าเดือนนู้นเดือนนี้ก็ว่าไปนะครับนะเขาเอาไปให้นะครับเขาเอาเข้าไปให้นะครับนะในกรณีที่คือเขาไม่ให้ใส่ในแดนก็จริงนะครับแต่ถ้าปล่อยตัวอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเห็นบางคนทำไมใส่กางเกงยีนออกมาทำไมใส่เสื้อแขนยาวอะไรออกมาอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถเอาเข้าไปได้นะครับนะเอาไปฝากนะหรือว่าหน้าหนาวอย่างนี้นะครับเสื้อแขนยาวเสื้อโค้ทเสื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็สามารถเอาไป นะครับส่งเข้าไปข้างในได้นะครับนะ เขาก็จะมีการตรวจค้นนะครับหาสิ่งผิดกฎหมายหายาเสพติดอะไรทั่วๆไปนี่แหละเขาก็ตรวจค้นทั่วๆไปนะครับนะถ้าไม่มีเขาก็จะเอาเข้าไปให้กับนักโทษในเรือนจำเหมือนกันนะครับนะ นี่ก็คือลักษณะที่ว่าถ้าปล่อยตัวชนป้ายนะครับเขาจะปล่อยประมาณไม่เกินเที่ยงนะครับประมาณ8 โมงปุ๊บพอ กินข้าวเช้านะครับเข้าแถวกินข้าวเช้าเสร็จปุ๊บ นะครับประมาณ9 โมงก็จะมีการประกาศนะ เรียกชื่อนะครับนะคนที่ถูกปล่อยตัวนะครับนะก็จะไปรายงานตัวหน้าแดนแล้วก็จะพามานะครับที่หน้าประตูเรือนจำนะครับพิมพ์ลายนิ้วมือทำประวัตินั่นนี่นู่นนะครับนะตรวจดูสิ่งของนะครับที่จะเอาออกมาจากเรือนจำมีอะไรบ้างก็แล้วแต่นะครับนะบางคนก็เอา จดหมายเอารูปเอาอะไรออกมานะครับนะ ก็จะถูกปล่อยตัวประมาณ9 โมงเช้านะครับนี่คือลักษณะของการชนป้ายนะครับนะพูดง่ายๆก็คือปล่อยตัวตามกำหนดนะครับนะถ้าปล่อยตัวประกันปล่อยตอนเย็นนะครับ หลังจากขึ้นแดนไปแล้ว4 โมงนะครับส่วนมากก็จะประมาณทุ่ม2 ทุ่มเนี่ยนะครับเขาก็จะประกาศนะครับว่านะครับเราได้รับการประกันตัวนะครับชื่อนะครับเขาจะประกาศชื่อนะครับนะ ปล่อยตัวนะให้ ลงมาเจ้าหน้าที่ก็จะเปิดประตู นะครับเปิดประตู ห้องขัง นะครับเปิดประตูเรือนนอนให้เรานะครับเราก็จะลง มาที่หน้าแดนมารายงานตัวแล้วก็นะครับออกไปนะครับตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับนะ นี่ก็คือลักษณะของการปล่อยตัวชนป้ายนะครับนะลักษณะที่3ก็คือการปล่อยตัวนะครับในกรณีที่ได้รับการอภัยโทษนะครับลักษณะนี้ก็เหมือนการปล่อยตัวแบบชนป้ายเหมือนกันครับแต่มันจะปล่อยปริมาณมากๆนะครับนะอย่างเช่นนะครับกำหนด นะโทษไม่เกินโทษเหลือไม่เกิน1ปีอย่างเงี้ยนะครับปล่อยออกมาทีก็ประมาณ10คน20คนนะครับบางเรือนจำปล่อยมา50คนนะครับแล้วกรณีที่เราติดกักขังนะครับนะกักขังก็คือนะครับศาลสั่งกักขังนะครับติดค่าปรับนะครับเราไม่มีเงินค่าปรับหรือว่าเราติดกักขังเนี่ยนะครับลักษณะนี้เขาก็จะล้างกักขังเลยนะครับเวลาปล่อยตัวตาม นะครับ พระราชพิธีนะครับอภัยโทษนะครับนะปล่อยตัวตอนที่มีอภัยโทษเนี่ยกักขังนี่จะว่างเลยนะครับนะสมมุติในกักขังมี40คน50คนอย่างเงี้ยนะครับก็ติดมาเลย นะครับออกมาหมดเลยนะครับ หรือว่าในแดนนะครับมีโทษเหลือน้อยนะครับ เหลือต่ำกว่า ปีหนึ่งนะครับ30คน40คนอย่างเงี้ยก็ออกมาพร้อมกันอันนี้คือปล่อยตัวนะครับ ตอนที่มีอภัยโทษนะครับแล้วหลักการปล่อยตัวตอนที่มีอภัยโทษก็เหมือนกันนะครับปล่อยช่วงประมาณ9 โมงนะครับถึง9 โมง8 โมง9 โมงขึ้นไปนะครับเขาจะปล่อยประมาณนี้นะครับนะก็แล้วแต่ปริมาณนักโทษมากน้อยนะครับถ้าปล่อยมากๆอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่ามันต้องมีขั้นตอนเยอะนะครับนะทำ ประวัติพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับตรวจหาสิ่งของนะครับเวลาเราเอาอะไรออกมาอย่างเงี้ยเขาก็ตรวจนะครับไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วเขาตรวจอย่างเดียวนะครับเราเอาอะไรออกมาจดหมายนะครับนะเบอร์โทรเพื่อนเบอร์โทรเอเย่นอะไรอย่างเงี้ยเขาตรวจนะครับเขาจะสอบถามอันนี้เบอร์โทรใครนะไม่ใช่ว่าออกมาเบอร์โทรเป็นยาวเป็นหางว่าวเลยนะครับนะ ขนาดว่าเขียนเบอร์โทรหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเบอร์เราไม่ได้มีเมมใช่ไหมครับเราเขียนเบอร์โทรไว้ ในฝ่ามืออย่างนี้นะครับนะเพื่อนฝากอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับนะ เขาให้ลบออกนะครับนะเพราะว่าเขากลัวแบบว่าเครือข่ายยาเสพติดหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับนะ ดังนั้นนะครับบางคนนี่เพื่อนฝากโทรไปบอกญาติหน่อยญาติไม่มาเยี่ยม 4-5 เดือนแล้วญาติหายไปเป็นปีแล้วอย่างเงี้ยโทรไปบอกแฟนผมหน่อยว่าให้มาหน่อยนะผมไม่ได้ว่าอะไรหรอกหรือว่าจะมีแฟนใหม่หรืออะไรก็ให้มาบอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขียนใส่กระดาษปุ๊บต้องพับเล็กๆนะครับแล้วก็ยัดไปในนะครับหูกางเกงบ้างนะครับยัดไปใน นะครับ สายกางเกงบ้างนะครับ แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมต้องบอกว่าแล้วแต่นะครับว่าเขาก็มีวิธีการนำออกแหละ แต่ส่วนมากนะถ้าเป็นพวกเบอร์โทรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะค่อนข้างที่จะเอาออกมายากนะครับนะต้องแอบนะครับ ต้องแอบนะไม่ใช่ว่าเขียนใส่กระดาษนะครับ อย่างเป็นจดหมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือจดหมายหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตรวจค้นทั่วๆไปนั่นแหละนะครับนะนี่ก็คือลักษณะของการปล่อยตัวนะครับ มี3อย่างปล่อยตัว ในกรณีประกันตัวนะครับนะก็จะปล่อยตอนเย็นนะครับนะหลังจากขึ้นเรือนนอนไปแล้วนะครับ ประมาณ 2-3 ทุ่มนะ อย่างที่2ปล่อยตัวชนป้ายนะครับนะแบบนี้นะครับ ก็จะปล่อยเกือบมันจะมีปล่อยเรื่อยๆนะครับ สมมุติเราอยู่ในเรือนจำเนี่ยมันก็จะมีนะครับนะก็จะมีแบบเดินมาล่ำลาเพื่อนเฮ้ยไปแล้วนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยเจอกันข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะก็จะเดินเซิงแต่เช้านะครับ คนที่ถูกปล่อยตัวนี่ไม่มีใครกินข้าวลงหรอกครับรอนะครับนะโอ้โหแต่งตัวหล่อแต่เช้าเลยนะครับ กางเกงยีนนะครับ อาบน้ำหวีผมใส่เสื้อที่แฟนส่งเข้าไปให้นะครับ เสื้อหล่อเลยนะครับ กางเกงนะรองเท้าผ้าใบเตรียมตัวแล้วนะครับนะ เดินออกมา เดินเซิงนะครับนะใช้คำว่าเดินเซิงนะครับ ยกมือไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ในแดนนะครับ บอกลาเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะมีชื่อประกาศเพื่อนๆก็จะดีใจด้วยนะเพื่อนๆก็เฮ้ยโชคดีโชคดีจะเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ มันมีเรื่องราวเยอะนะครับ ในเรือนจำเนี่ยถ้าพูดไปนะครับ มันมีมุมแบบซึ้งก็มีนะครับนะในเรือนจำเนี่ยนะครับ เวลาอยู่ด้วยกันนานๆอย่างนี้นะครับ5 ปี 10 ปีอย่างเงี้ยนะครับ เวลา มีใครถูกปล่อยตัวออกไปอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนกันยิ่งเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยอยู่แบบ10 ปีอย่างเงี้ยน้ำตาไหลเลยนะครับนะมันคือมันหายไปเลยอะ แล้วเราต้องติดไปอีกประมาณ5 ปี 10 ปีอย่างเงี้ยโอ้โห นะบางคนนี่น้ำตาซึมเลยนะครับนะแบบว่าน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวมันซึ้งนะครับนะช่วยเหลือกันมาแบบอยู่ด้วยกันมานานๆอย่างเงี้ยนะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็มีนะครับนะนี่ก็คือปล่อยตัวนะครับชนป้ายแล้วก็ ในกรณีที่ปล่อยตัวแบบ อภัยโทษนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดให้ฟังนั่นแหละนะครับ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่มันจะปล่อยปริมาณมากๆนะครับนะเขาก็จะเริ่มปล่อยประมาณ9 โมงนะครับนะทยอยออกไปเรื่อยๆนะครับนะ เพราะมันมีการตรวจค้นมันมีการนะครับทำเอกสารหลายๆอย่างนะครับนะการปล่อยตัวไม่ใช่ว่า ถึงครบกำหนดปุ๊บเดินออกมาปล่อยได้เลยนะครับนะต้องตรวจเช็คนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้ปล่อยผิดตัวนะครับ ตรวจเช็คชื่อประวัติถามชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อจริงนามสกุลนะครับ ดูนะครับนะตำหนินะหน้าตาตรงกับตอนเข้าไปไหมนะครับนะหรืออะไรอย่างนี้มันมีหลายๆอย่างนะครับที่ขั้นตอน ดังนั้นถ้าปล่อยในปริมาณมากๆเนี่ยมันก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับนะพอทยอยออกมาเรื่อยๆ มันก็อาจจะใช้เวลานะครับนะเลยไปจนถึงเที่ยงนะประมาณนี้นะครับนะในกรณีที่ปล่อยแบบอภัย แต่ถ้าปล่อยแบบ ทั่วๆไป ชนป้ายนะครับ ก็ มันมีปล่อยเกือบทุกวันนะครับนะแต่มันปริมาณน้อยนะครับนะออกวันละคน2คนนะครับ อะไรประมาณนี้ นี่ก็คือเรื่องราวของการปล่อยตัวนะครับนะเพื่อนๆก็จะได้ไปรอญาติถูกนะครับ ถ้าเราประกันตัวก็รอตอนเย็นๆนะครับ ถ้าเรา นะครับญาติเขียนจดหมายมาบอกนะครับ ถึงเวลาปล่อยตัวนะครับ ชนป้ายนะครับ ออกตามกำหนดนะครับนะโทษ 5 ปี 10 ปีนะครับ ครบกำหนดแล้วเราก็ ไปรอตั้งแต่เช้าได้เลยนะครับ เขาก็จะออกมาตอนประมาณ 8-9 โมงเช้าสายๆหน่อยนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ที่ผมนำมาเล่าให้ฟังขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆจากใจจริงช่อง A LO TEST ครับผม